ตอนนี้กำลังทำบ้านดินนะครับโดยผสม ดินกับแกลบ ย่ำย่ำให้เข้ากันแล้วก็น้ำ ย่ำจนเป็นโคลนนะครับ ย่ำจนเป็นโคลนเสร็จ เอาไปเทลงบล็อก เทลงบล็อกทิ้งไว้ สามวัน แล้วก็ตั้งขึ้น ตากลมตากแดดอีกสี่วัน อ่า แล้วก็จะเป็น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 บล็อกแบบนี้ครับ แล้วก็ไปก่อกำลัง ช่างโดงกำลังก่ออยู่ครับช่างโดง
เดี๋ยวพา พาไปดูนะครับ
เชิญครับ
อธิบายนะครับมันเป็นยังไงครับตัวนี้
วิธีการก่อครับก่อเหมือนอิฐเลยครับ ก่อ เดี๋ยวพี่โดง นี่นี่ ดูช่างเต๋าครับกำลังดูช่างเต๋า
ก่อเหมือนอิฐแต่ใช้แนวนอน ไม่ใช่แนวตั้ง
ตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการการก่อนะครับส่วนที่จะเป็นปูนก็จะเป็นดินเหนียวในการผสมนะครับนี่ก็ช่างเต๋ากำลังประกอบก่ออยู่นะครับ เดี๋ยวพามาดูตรงขั้นตอนบล็อกนะครับพาไปเบื้องต้นตรงบล็อกนะ ดินนะครับผสมนะครับ ต้องผสมอะไรไหมครับเพื่อให้อิฐบล็อกมันแน่นหรือว่าไม่ต้องผสมครับ
ผสมแกบครับ
ผสมแกลบนิดหน่อยแล้วฟางได้ไหมหรือว่าต้องแกลบอย่างเดียว
ครับ ได้ครับฟางครับฟาง หญ้าแห้งได้หมดครับ แล้วแต่จะหาได้ครับ
มัน มันจะช่วยทำให้มันดินมันแน่นขึ้นหรือว่าเหนียวขึ้นหรือยังไงครับ
มันยึดติด มันยึดมันยึดติดกันครับมันยึดติดกัน
นี่ครับก็กำลังนะครับ เทคนิคเดียวกันกับการปั้นเตานะครับเตาเตาเผาถ่านนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นบล็อกนะครับ บล็อกนะครับบล็อก แล้วก็จะอัดอัดอัดบล็อกตัวนี้นะครับแล้วก็จะไปก่อ
แล้วก็มาเทลงในบล็อกครับ
ไอ้ต้อง ตากแดดหรืออัดแห้งกี่วันครับตัวนี้
สามวันครับ สามวันถ้าตั้งแนวตั้งอย่างนี้สามวันแล้วก็
ต้อง เอาไปอบอีกไหมครับต้องไป
ไม่ไม่ครับไม่ไม่ต้องอบครับ
อบไหม อ๋อไม่ต้องอบนะครับ
ตากแดดอย่างเดียวครับ
ตากแดดอย่างเดียวนะครับนี่ก็ไปดูขั้นตอนนะครับอันนี้คือฐานบ้านดินนะครับ นะครับเห็นบรรยากาศ ครับโอเคมากครับขอบคุณมากนะครับ
เอ๊ะมันก็ได้อยู่